ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมัน รักษาสิ่งแวดล้อมใบเลื่อยคมกริบใช้งานได้นาน ต้องนี่เลยเลื่อยโซ่บังใบแบตเตอรี่ 199 โวลต์ VERGIN รุ่น Super G เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น กับขนาดบาร์เลื่อย 11.5 นิ้ว หากมีบาร์ขนาดอื่น ตัวเครื่องรองรับขนาดบาร์ตั้งแต่ 8 นิ้วถึง 11.5 นิ้ว และใบเลื่อยสุดคม เคลือบน้ำมันกันสนิมอย่างดี มีตัวปรับความตึงโซ่เพียงแค่หมุนง่ายๆ ที่ด้านข้างตัวเลื่อย มีบางใบกันสะเก็ดใบใหญ่เอาอยู่ ถัดมาไปที่ใส่น้ำมันโซ่ เพื่อการตัดที่ไหลลื่นมากกว่าเดิม จับตัดง่ายเข้าสรีระมือด้วยด้ามจับถนัดมือ และยางกันลื่นไม่หลุดมือง่าย ยังปลอดภัยด้วย safety lock ป้องกันการกดเครื่องโดยไม่ได้ตั้งใจ ตัวมอเตอร์แรงถึงใจ ความเร็วรอบการตัดอยู่ที่ 6 เมตรต่อวินาที ประหยัดพลังงาน ลดค่าใช้จ่าย อีกทั้งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 199 โวลต์ 40,000 มิลลิแอมป์ความจุแบบเบิ่มๆ ที่ให้ถึง 2 ก้อน และชาร์จไวมากด้วยที่ชาร์จแบบ fast charge เลื่อยรุ่น Super G สามารถโค่นไม้ได้ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงต้นไม้ขนาดใหญ่ได้สบายๆ ตัดได้ทั้งแนวตรง แนวขวาง หรือแนวเฉียงก็ทำได้ทุกองศา และเรายังมีกล่องเก็บพกพาขนาดใหญ่อย่างดีของแถมที่ได้มีดังนี้ ตัวเครื่อง บาโซ่ขนาด 11.5 นิ้ว 1 ชิ้น เลื่อยโซ่ขนาด 11.5 นิ้ว 1 ชิ้น แบตเตอรี่ 2 ก้อน ที่ชาร์จแบบ fast charge 1 ชิ้น ประแจหกเหลี่ยม 1 ชิ้น กระเป๋าพกพา 1 ใบ ครบวงจรอุปกรณ์ช่างและเครื่องมือ ไว้ใจ VERGIN